สวัสดีครับ พบกับ Electech Air นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ของยี่ห้อ KuKu นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คตัวคอยล์เย็นก่อนนะครับ ว่าอยู่ในสภาพพร้อมจะติดตั้งในการใช้งานหรือไม่นะครับ จากนั้นเราก็แกะแผงโซลาร์เซลล์ออกมาเช็ค แล้วก็ทำการยึดขานะครับ เพื่อจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับ
เออถ่ายวิดีโอ
วันที่ติดตั้งอาจจะมีฝนตกมา นิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับ เราก็มาทำการเชื่อมต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาติดตั้งคอยล์เย็นนะครับในร้านนะครับ จากนั้นก็มาติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็เดินท่อให้เรียบร้อย เดินสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการ vacuum นะครับ เพื่อทำสุญญากาศให้กับเครื่องปรับอากาศนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้เวลาในการมาทดสอบนะครับ ความเย็นของ ตัวเครื่องปรับอากาศ KuKu โซลาร์เซลล์นี้แล้วนะครับ เอาละครับมาถึงจุดไฮไลท์แล้วนะครับว่าเมื่อเราปรับอุณหภูมิที่ 24 องศานะครับแอร์ตัวนี้จะกินพลังงานที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับกินพลังงานที่ 80 วัตต์จากการไฟฟ้านะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ที่ประมาณ 800 วัตต์นะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ คิดว่าทำอุณหภูมิได้ดี แล้วก็ประหยัดพลังงานได้ยอดเยี่ยมเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Electech Innovation นะครับ สวัสดีครับ